สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกแล้วครับกับในช่วงแรงศรัทธาของทางช่องเฮง เฮงแสง channel มื้อนี้ก็สิเป็น EP ที่4ถ้าจำบ่ผิดนะครับ ที่ว่าถ่ายยามมื้อคืน ยามมื้อคืนก็เบิ่งก็ถือว่าดีอยู่แต่ยามมื้อเว็นบางเทื่อแดดมันก็บ่ค่อยปานใดมันก็สีบ่งาม ยามมื้อคืนก็ถือว่าผ่านอยู่ครับ อันนี้ก็สิเป็นล็อกเก็ตของ หลวง พ่อหลิววัดไร่แตงทองนะครับ อันนี้ก็เข้ากรอบเรียบร้อย เข้ากรอบทรงเต่าสวยงาม มาก มันสิเป็นเนื้อผสมแล้วมั้งกรอบนี่จั่งใดผมก็บ่เก่งทาง อันนี้ปานใดล่ะครับ เงินหรือเนื้อผสม อิหยังก็บ่รู้ ถือว่าเป็นล็อกเก็ตที่สวยงามสร้างขึ้นมาได้สวยงาม ผมก็ถือว่าผมก็มักอีก แบบ รุ่นหนึ่งพระอาจารย์หนึ่งหรือครูบาอาจารย์หนึ่งที่ว่าผมก็มัก ผมก็มีวัตถุของหลวงพ่อบ่หลายหรอกครับ ว่าเฮาก็เป็นคนบ้านๆที่แบบว่า บ่ค่อยมี ปัจจัยหลายว่าเถาะ แล้วก็เป็นคน ก็บ่ค่อยได้ออกมาจากบ้านก็หัวแต่ออกมา บ้านเฮ็ดงานแต่ก่อนได้อยู่นครปฐม งานโรงงานก็เลยมีโอกาสได้เก็บเล็กๆน้อยๆไปแล้วครับ อันนี้ก็ ถือว่า เป็นความ ชอบส่วนตัว ที่ใฝ่ฝันว่าอยากได้แบบใดก็ได้ว่าแต่เป็นของหลวงพ่อหลิว หรือครูบาอาจารย์ที่เราชื่นชอบหรอกครับ ด้านหลังก็สิ เป็นมวลสารแบบ ไอ้ ไหนมันก็บ่รู้หรอกครับ แต่ก็สิมีตะกรุด โอ้ตะกรุด ทองแดง ตะกรุดเงิน ตะกรุดทอง แล้วก็พระนาคปก แล้วก็ ผ้านี่เบิ่งผิดก็สิเป็นผ้ายันต์เพิ่น ผ้าจีวรเพิ่นหรืออิหยังก็บ่รู้ว่าจีวรเพิ่นนะครับนี่ครับ เบิ่งบ่ค่อยชัดยามมื้อคืนเพราะว่าผมก็มาเบิ่งสดๆนี่แหละครับ เบิ่งสดๆเลย ผมบ่ได้มาส่องเบิ่งแบบนี้ ไลฟ์ก็เอาเวลาเอามาถ่ายก็มาถ่ายเลยบ่ค่อย หาข้อมูลก็ถือว่าเราแบบ เอาแบบสดๆไปเลย ผู้ใดมีความรู้อิหยังก็ข้อมูลดีๆก็บอกกันได้ ผู้ใดที่ว่าติดตามผมก็ หรือมีช่องก็ ทักกันเข้ามาถามกัน คอมเมนต์สวัสดีครับสวัสดีนั่นสวัสดีนี่เพราะผมก็สิได้ไป เบิ่งช่องนำเพราะว่าผมก็ สิไปเข้าไปชมรับชม ช่องเพื่อที่เป็นกำลังใจให้กันต่อๆไปนะครับเพราะว่าเฮ็ดช่อง YouTube คือกันผมถ้าบ่มี เพื่อนๆหรือพี่ๆหรือน้องๆทุกคน เข้ามาเบิ่งเข้ามาติดตามเข้ามากด Subscribe ผมก็บ่มีมื้อนี้นะครับผมก็ บ่ลืมหรอกผมมีโอกาสผมก็สิ ถือว่าผมบ่มีอิหยังมากมายหลายหรอกเดี๋ยวผมมีโอกาส ผมก็สิ หาเวลา เล่น เกมหรือ แจกวัตถุมงคล ที่ผมมี ให้ผมได้ว่างผมก็สิจัดส่งฟรีไปให้เลยครับ เพราะว่าผมเฮ็ดงานบ่ค่อยมีเวลาหยุดบ่เป็น มื้อคือเขาเจ้าเฮ็ดงานอย่างเดียวเราเฮ็ดงานนำพวก ไอ้ผู้รับเหมาเนาะมันก็คือว่า มันสิหยุดบ่ได้เขาสั่งให้เฮ็ดก็ต้องเฮ็ด อย่างเดียว ขาดบ่ได้ มื้อนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ล่ะครับก็ขอขอบคุณหลายๆที่ เข้ามาติดตามเข้ามารับชมก็ ขอ ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆว่าผมสิมี พระของ วัตถุมงคลหรือพระของพระอาจารย์ใดมาให้เบิ่งก็ขอฝากติดตามไปเรื่อยๆมื้อนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ล่ะครับสวัสดีครับผม